พี่น้องที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกกับพี่น้องว่า พระเจ้ามีจริงๆ พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระเจ้าอยู่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเรานะคะเราทำไม่ดีพระเจ้าก็เสียพระทัย เมื่อทำดีพระเจ้าก็ชื่นชมยินดีแล้วก็อวยพรให้ พี่น้องคะเราเกิดมาเป็น มนุษย์เป็นลูกของพระเจ้า สมควรหรือยังที่เราจะ ละสิ่งต่างๆที่เรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วเรายังประพฤติอยู่ นะคะ แม่ขอร้องว่าอย่างนี้ว่า ถ้าพี่น้องประพฤติตามที่พระเจ้าสั่งนะคะ แน่นอนเหลือเกินพระพรจะ มาอยู่ในชีวิตของพี่น้องแม่ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าถ้าพี่น้องทำตามที่ พระเจ้าสั่งตาม คำเทศนาที่ท่านอาจารย์ได้เทศนาสั่งสอนสมาชิกทุกคนนะคะหรือตามพระคัมภีร์ที่พี่น้องได้อ่าน พี่น้องจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพรอย่างล้นเหลือ แม่ขอยืนยันอย่างนี้จริงๆเป็นความจริงเพราะว่าได้กับตัวกับแม่แล้วเป็นตัวได้กับตัวของแม่แล้วว่า เมื่อก่อนใช้ชีวิตยังไม่เชื่อใครอ่ะใครสอนก็ไม่เชื่อ อะไรไม่เชื่ออะไรสักอย่างเลย แม่มาคิดได้ว่าเมื่อมาเชื่อพระเจ้าแล้ว ท่านอาจารย์สอน อ่านพระคัมภีร์โดยผ่าน คำเทศนาก็ดี อาจจะการอ่าน พระคัมภีร์ก็ดีที่ พบเห็นแล้วประพฤติตาม แม่ยืนยันกับพี่น้องอย่างนี้ว่า พี่น้องจะได้รับพระพรแน่นอน ขอยืนยันอย่างนี้เลยว่า ได้รับพระพรจากพระเจ้าแน่นอน